กลุ่มทาง นานาชาตินั่นเองเป็นกลุ่มนานาชาตินั่นเองที่เป็นกลุ่มพวก Greenpeace นะครับหรือพวกกลุ่มแห่ง การลี้ภัยในระหว่างชาติหรือ กลุ่มที่สนับสนุนลดอาวุธนะครับนิวเคลียร์นะครับเพื่อสันติภาพของโลกประมาณนี้นะครับ สำหรับ unit นี้นะครับเราจะได้ไปดูบทความนะครับ ว่านะครับมันจะมีวิธีการอ่านบทความ หลักๆแล้วนะครับมันมีวิธีไหนบ้างหรือมีกลยุทธ์นะครับอะไรที่ใช้ในการอ่านนะครับใน บทนี้นะครับก็จะเกี่ยวเนื่องกับบทที่เราเรียนมาแล้วนะครับในการอ่านอยู่ในระดับของ รูปประโยคนะครับหรือรูปความสั้นๆนะครับ แต่วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะนะครับมาพูดถึง กลยุทธ์ในการอ่านบทความที่ มีความยาว ขึ้นนะครับอาจจะเป็น ตัว text ที่เป็น abstract นะครับบทคัดย่อนะครับเป็น ในลักษณะของ journal หรืองานวิชาการต่างๆนะครับที่เราศึกษานะครับว่าถ้าเป็นบทความในลักษณะที่มีความยาวขึ้นนะครับเป็นรูปเล่มหรือเป็นบทคัดย่ออย่างเงี้ยนะครับ เราจะอ่านอย่างไรนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับสำหรับบทความนี้นะครับเราจะเรียกว่า reading strategies นะครับก็คือ กลยุทธ์ในการอ่านนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับการอ่านบทความนี้นะครับเราจะแยกออกเป็นสองอย่างนะครับก็คือการอ่านแบบ scanning นะครับและการอ่านแบบ skimming นั่นเองนะครับ ในการอ่านบทความทีนี้ เราก็มาดูว่า แต่ละตัวนี้นะครับทั้ง scanning และ skimming เนี้ยนะครับมันจะมีความหมายที่ ต่างกันอย่างไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เราก็มาดูการอ่านแบบ scanning นะครับแบบ scanning นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับว่ามันเป็นการอ่านยังไงนะครับใน หัวข้อมันนะครับก็บอกเราอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการอ่านแบบสแกนนั่นเองนะครับการสแกนนะครับการอ่านแบบสแกนนี่ก็คือเราจะดู text นะครับหรือดูบทความนะครับอย่างคร่าวๆเลยนะครับในการอ่านแบบสแกนเนี้ยเราสแกนเราไม่ได้เอารายละเอียดเยอะนะครับเราไม่ต้องลงลึกถึงว่าเป็นเรื่องที่มี main idea ตัวไหนมีประโยคที่สนับสนุนตัวไหนนะครับแต่เราก็จะดูเฉยๆว่า สิ่งที่เราต้องการในบทความนี้นะครับมันคือ อะไรนะครับโดยการดูคำศัพท์นะครับหรือดูข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับเพื่อการหาคำตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราจะอ่านแบบคร่าวๆนั่นเองนะครับว่าบทความนี้นะครับ มันเกี่ยวกับอะไรแค่นั้นเองนะครับ โดยไม่ต้องศึกษาอย่างละเอียดนะครับ การอ่านแบบสแกนเนี้ยนะครับ ส่วนมากนะครับเป็นการอ่านแบบการหาคำตอบนะครับคำตอบ ก็คือเราอยากรู้คำตอบนะครับ มีคำถามเกิดขึ้นในใจนะครับว่าอย่างเช่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ใครนะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับ หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ พอเรามีคำถามมาในลักษณะนี้เราก็ สแกนที่ text นะครับ เน้นไปที่คำนามนะครับ หรือตัวเลขเพื่อหาคำตอบโดยเฉพาะนะครับ สแกนก็คือแบบคร่าวๆนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับการอ่านอย่างที่สองนะครับเขาเรียกว่า skimming นั่นเองนะครับ ทีนี้พอมาดูการอ่านแบบ skimming นะครับ skim เนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นการ อ่าน text อ่านบทความแบบโดยละเอียดเลยนะครับ ไม่ใช่จุดประสงค์แค่หาตัวเลขหาคำตอบ แต่ พอเราจะมา skim นะครับ เราจะต้องดูทุกรายละเอียดเลยนะครับ อย่างละเอียดเลยว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรนะครับ เป็น main หา main idea ให้ได้นะครับใน paragraph หรือในบทความนะครับพอได้ main idea แล้วเราจะต้องหาไอเดียสนับสนุนนะครับ ว่ามี ข้อมูลที่เป็น main idea เนี่ยน่าเชื่อถือไหมนะครับ เราต้องหาข้อมูลที่สนับสนุนให้ได้นั่นเองนะครับ พอเราได้ main idea แล้วนะครับ เราก็หาข้อมูลสนับสนุนนะครับ แบบนี้นะครับเป็นการอ่านโดยเชิงลึกนะครับเขาเรียกว่าอ่านเพื่อความเข้าใจอย่าง ชัดเจนนั่นเองนะครับ คือการอ่านแบบ skimming นั่นเอง ทีนี้สองอย่างนี้นะครับทั้งการอ่านแบบสแกนแบบ skim นะครับ จะมีความจำเป็นนะครับในการอ่านบทความก็คือบางคนนะครับอ่านบทความนะครับเขาจะอ่านแบบหลายรอบนะครับ เพื่ออสร้างความเข้าใจกับเรื่องที่อ่าน บางคนก็จะเลือกที่จะ สแกน text ก่อนนะครับ สแกนแบบคร่าวๆเลยนะครับ เพื่อ อทำความเข้าใจว่าเป็น text เกี่ยวกับอะไรนะครับ อ่านแบบคร่าวๆ พอเรารู้คร่าวๆแล้วนะครับ คืออ่านแบบ กวาดสายตาไปครั้งแรก ทีนี้นะครับมาอ่านซ้ำเป็นแบบ skimming นะครับ ก็คือลงลึกรายละเอียด เราก็จะลงลึกกับใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ บทสรุปแล้วเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ นะครับที่อาจารย์พูดถึงก็คือเป็นกลยุทธ์ในการอ่านบทความนะครับ ที่เราจะไปใช้ศึกษาบทความทางรัฐศาสตร์ของเรานะครับ นะครับนักศึกษาต้องจำไว้นะครับว่าหลักการอ่านบทความมีอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งอ่านเพื่อคำตอบ อ่านเพื่อความเข้าใจคร่าวๆเขาเรียกว่า scanning นั่นเองนะครับ scanning reading นะครับ อย่างที่สองถ้าเราจะอ่านโดย ลงลึกนะครับ ในเนื้อเรื่องที่เราอ่านนะครับ เราจะเรียกว่า skimming reading นั่นเองนะครับ คือการอ่านแบบละเอียดนั่นเองนะครับผม โอเคครับในเนื้อเรื่องในคาบนี้นะครับ ก็คือ เราก็ศึกษากลยุทธ์ในการอ่าน สอง วิธีนะครับ แล้วนะครับ เราก็จะ ลงตัวอย่างการอ่าน text นะครับที่มี ความยาวขึ้นมานะครับที่อาจารย์ได้ ตัดมาจากบทความ สั้นๆทาง รัฐศาสตร์นั่นเองครับผมเมื่อกี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่า กลยุทธ์ในการอ่าน บทความนะครับก็คือ มีอยู่สองอย่างนะครับก็คือการอ่านแบบ scanning กับ skimming นะครับทีนี้ เรามาลองดูตัวอย่างนะครับของบทความนะครับ บทความที่อาจารย์ให้มานะครับก็คือเป็นบทความ ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับก็ประมาณหนึ่ง paragraph นะครับก็คือหนึ่ง paragraph นั่นเองนะครับเราจะมาดูว่าลักษณะการอ่านแบบ scanning เนี้ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับพอเราได้ text มานะครับ การอ่านสแกนนะครับนักศึกษาก็ ดูนะครับบทความแบบคร่าวๆนะครับอย่างเช่นบทความนี้นะครับเราก็ดูว่ามันเป็นบทความเกี่ยวกับอะไรนะครับอันนี้เราก็สแกนไปนะครับเราไม่จำเป็นต้องหา main idea นะครับของบทความหรือไอเดียที่มาสนับสนุนนะครับอ่านคร่าวๆไปปั๊บ นะครับอย่างตัวอย่างบทความนี้นะครับ International Activist Group เนี้ยนะครับเราก็ดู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 ไปนะครับเราก็จะ ได้ความเลยนะครับว่า มันเป็นกลุ่มทาง นานาชาตินั่นเองเป็นกลุ่มนานาชาตินั่นเองที่เป็นกลุ่มพวก Greenpeace นะครับหรือพวกกลุ่มแห่ง การลี้ภัยในระหว่างชาติหรือ กลุ่มที่สนับสนุนลดอาวุธนะครับนิวเคลียร์นะครับเพื่อสันติภาพของโลกประมาณนี้นะครับเราไม่ต้องรู้ว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี้ยนะครับเขาพูดถึงกลุ่มนี้ว่าอย่างไรนะครับเราก็ดูคร่าวๆว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับแค่นั้นนะครับอันนี้คือลักษณะของการ สแกนนะครับสแกนดูนะครับทีนี้ ตัวที่สองนะครับเป็นการอ่านแบบ skimming นะครับ นะครับ skimming นี้จะลงลึกรายละเอียดนะครับอย่างตัวอย่างเทคเนี้ยนะครับก็คือเมื่อสแกนดูแล้วว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของนักปฏิวัติทางสังคมนะครับว่ามีกลุ่มอะไรบ้างนะครับแล้วแต่ละกลุ่มนี้มีความสำคัญอย่างไรและเป็นมาอย่างไรอ่ะถ้าเป็นการอ่านแบบ skim นะครับเราต้อง ดูอย่างละเอียดนะครับ ว่าเขาพูดถึงสิ่งที่เขาเขียนอยู่อย่างไรนะครับเพื่อจับใจความนะครับจน paragraph เปิดนะครับ paragraph ที่เป็นสนับสนุนจนถึง paragraph ที่เป็นบทสรุปของเนื้อเรื่องนะครับเราก็ต้องดูเลยว่ามันมี conflict อย่างไรคนเขียนเขียน conflict ไว้อย่างไรนะครับ conclude เนื้อเรื่องหรือเขาเรียกว่าสรุปเนื้อเรื่องว่าอย่างไรนะครับแบบนี้นะครับจะเป็นการอ่านแบบ skimming นั่นเองนะครับ